บางคนก็ยังไม่รู้ว่าในชุมชนมีทำบาตรพระด้วยมืออยู่จ้างให้พวกป้าๆน้าๆมาทำบาตรให้ก็จะได้เขาได้มีรายได้ด้วย
มรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ไม่ใช่เพียงสิ่งเก่าที่ตั้งอยู่เงียบๆในกาลเวลา แต่มันคือรากของสังคม รากที่ทำให้เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพยังคงยืนหยัดอย่างมีตัวตน ใต้เงาตึกสูงและเมืองที่เติบโตอย่างไม่หยุด ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่รักษารากนั้นไว้ เพื่อให้อนาคตมีที่ยืนบนผืนดินเดียวกับอดีต คลองมหานาคเคยเป็นเส้นเลือดสำคัญของชุมชนเก่าที่ส่งผ่านทั้งภูมิปัญญา งานช่าง และวิถีชีวิตรุ่นสู่รุ่น แต่วันนี้กระแสของความเร่งรีบกำลังกดทับเสียงภูมิปัญญาที่เคยดังชัดเหลือเพียงไม่กี่มือที่ยังยืนหยัดเพื่อไม่ให้สิ่งล้ำค่าของประเทศหายไปจากความทรงจำของเราตลอดกาล
ทางความสัมพันธ์ระหว่างบ้านบาทชุมชนบ้านบาทกับชุมชนมัสยิดมหานาคเนี่ย มันมีแต่เดิมมาตั้งแต่สมัย รุ่นปู่ย่าตายายแล้วคือความสัมพันธ์คือเป็นการช่างฝีมือ เช่นการตีทอง การฉลุลายไม้ และการทำงานเกี่ยวกับงานช่าง10 หมู่เนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทางชุมชนมหานาคก็มีการไปรับงานจากทางบ้านบาทมาทำทางบ้านบาทก็มาเอางานจากทางนี้ไปทำ พอมารุ่นหลังแล้วรุ่นลูกแล้วมาตกรุ่นลูกแล้วทางมัสยิดมหานาคเนี่ย จะไม่ แทบจะไม่มีการสืบสานต่อยอดจากของเดิมเลย ซึ่งทางบ้านบาทเนี่ยเขายังดำรงยังรักษาไว้ในงานฝีมือของเขางานเก่าของเขาที่เขาต้องทำอยู่
ท่ามกลางชุมชนที่หลายอย่างเริ่มเลือนหาย บ้านบาตรคือหนึ่งในไม่กี่แห่งที่ยังรักษาหัวใจของงานช่างไว้ได้ ที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งผลิตบาตร แต่คือมรดกภูมิปัญญาที่หล่อเลี้ยงครอบครัวมานานกว่า 100 ปี และเป็นตัวอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมจริงๆ และนี่คือหนึ่งคนสำคัญ ผู้พยายามพยุงชุมชนให้ยังคงยืนอยู่ พี่ติ๊ก ประธานชุมชนบ้านบาตร
สวัสดีครับผมเป็นประธานชุมชนบ้านบาทครับ ชื่อวรชาติสุประเสริฐชื่อติ๊กนะครับ
ค่ะ
ความเป็นมาของชุมชนเรามาจากกรุงศรีอยุธยาย้ายมาจากขุนนางมาอยู่ที่ชุมชนบ้านบาททั้งหมดมาย้ายมาทำบาตรในวังจนสมัยทาสและจนเลิกทาสให้ชาวชุมชนอยู่ในชุมชนนี้ทำบาตรตั้งแต่สมัย2430มั้งประมาณก็ไล่มาถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างตัวพี่พี่ทำบาตรก็แต่ก่อนที่พี่มาทำมันก็จะเริ่มสูญหายไปพี่ก็มองว่ามาบาตรในชุมชนมันสูญหายไปพี่ก็เลยกลับมาทำบาตรแล้วก็จ้างให้พวกป้าๆน้าๆมาทำบาตรให้ เพื่อจะได้เขาได้มีรายได้ด้วย อย่างว่าคนแก่มันไม่มีรายได้หรอกถ้าเขามาทำบาตรเขายังมีรายได้ไม่ต้องพึ่งพาลูกเขา
เบื้องหลังบาตรหนึ่งใบ คือการกระจายรายได้กว่า 8 ครอบครัว คือความรู้ที่สืบทอดด้วยมือไม่ใช่แค่เครื่องจักร และคือร่องรอยของงานฝีมือที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง แต่ทุกขั้นตอนของงานบาตรจะไม่เกิดขึ้นเลย หากไม่มีมือเก่าแก่ที่ยืนอยู่กับงานนี้มากว่า 40 ปี
ของลุงชื่อลุงอมรกุณิลกสัมพันธ์ อยู่แผนกช่างเชื่อมขั้นตอนที่3สำหรับเชื่อม เขาต่อมาเนี่ยลุงจะมีหน้าที่เชื่อมฟันตะเข็บอย่างเงี้ยคือทั้งใบเลย เนี่ยเชื่อมแบบเนี้ยคือเชื่อมทั้งใบเลย เนี่ยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนที่4เขาก็ไปทุบให้มันเรียบเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ส่งต่อไปขั้นตอนที่5ไปลายบาทที่ตะกี้หนูไปดูตรงศาลานั่นน่ะ
อ๋อ
คนละแผนกแยกกันไป
งานหัตถศิลป์ไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มันคือระบบเศรษฐกิจขนาดเล็กที่หล่อเลี้ยงชุมชน คือวิถีการผลิตแบบพอเพียง ไม่สร้างขยะ คือการสร้างงานให้ผู้สูงอายุ คือการถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นใหม่ และคือรากฐานของเมืองที่ไม่เคยหายไป นี่คือความหมายของเมืองที่เติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งใหม่ แต่คือการรักษาสิ่งที่มีคุณค่า ให้ไปต่อได้ในอนาคต มรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ไม่ใช่เพียงร่องรอยของวันวาน แต่คือหัวใจที่ทำให้สังคมไทยยืนอยู่ได้อย่างสง่างาม จากคลองมหานาค สู่บ้านบาตร สู่มือช่างที่เฝ้าต่อชีวิตให้บาตรทุกใบ ทุกเสียงค้อน ทุกหยดเหงื่อ คือพลังของคนตัวเล็กๆที่กำลังรักษารากของเมืองไว้ไม่ให้ถูกกลืนหายไป และนี่คือความหมายของการปกป้องสมบัติที่จับต้องไม่ได้ เพื่อให้เมืองของเราเติบโตอย่างยั่งยืนบนรากเหง้าที่เราภูมิใจร่วมกัน